อะไร
เล่นใบ้คำด้วยหน่อยดิ
ไม่คำตอนเนี้ย
เอามาก่อนนอนเร็วเดี๋ยวไทย
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยว
กดเลยนะ ไอ้ไอ้ที่ขึ้นอยู่บนหน้า
ขึ้นอยู่บนหน้าอืมไฝเหรอ
ไอ้ที่เป็นแล้วหายอ่ะไม่ใช่ไฝเป็นแล้วหายใกล้แล้วใกล้แล้ว
สิว
ถูก
เฮ้ย
อะไรโอ้เป็นสิวแล้วพอมันหายแล้วใช่ไหมมันจะเป็นมันจะเป็นอะไร
เป็นเป็น เป็นรอยเหรอ
รอยอะไร
รอยสิวไง
ถูกครับไป
อ่ะ
เร็ว อะไรที่ที่เป็นแผ่นที่ที่เราใช้แปะกันก่อนนอนแล้วแบบหน้ามันจะแบบ
หน้ามันจะแบบอย่างนี้
แบบ
เป็นแผ่นซีดีหรือเปล่า
เป็นแผ่นอูซีดีใครจะเร็ว
อ่าแผ่นแปะก่อนนอนอ๋อมาร์ค
ถูกครับไปครับผมโอ้โหอันนี้มาร์กยี่ห้ออะไรที่ที่เราใช้อ่ะตอนนี้มีขายที่วัตสันมีโปรลดแค่สี่สิบเก้าบาทเองแบบใช้อย่างคุ้มเลยแล้วก็มีสิบเอ็ดสูตรด้วยแก้ปัญหาผิวแปดสูตรแล้วก็อีกสามสูตรฟื้นฟูผิว ใช้แล้วจะหน้าใสอย่างนี้เลย ขาวใสแบบนี้เลย
พูดพูดขนาดนี้เป็นพรีเซนเตอร์เลยไหม
ลูกค้าต้องรักแล้วแหละ
เฮ้ยรักอยู่แล้วแหละขนาดเนี้ยต้องเป็น
จัดมา
Leader Clinic แน่ๆเลย
ถูกต้องนะครับมาจบทันเวลาพอดีเลย
แค่นี้เอามาเล่นได้ครับ
ใช่ มาขายของเฉยๆ
เออใช้เหมือนกันแหละ Leader Clinic ใช้มาสิบสี่วันละไม่เห็นเหรอหน้านี่ไม่มีสิวเลยแหละหล่อเลย
จริงไหม โอ้ยนอนดีกว่า
เอา
เบื่อคนขี้โม้
เดี๋ยวให้เพิ่งนอนงานมาร์กหน้าก่อนพรุ่งนี้ทำงาน
เออว่ะ
นี่เลย อ่ะ
จำไม่ได้เหรอ ไม่ได้ใช้สีแดงใช้สีม่วงปกติ
ก็อ่ะนี่ไงสีม่วง
อืมแล้วเอามาให้ทำไมเนี่ย
ก็สลับกันแปะไม่ได้หรือไงคือแปะให้หน่อยดิไม่ได้เลย
มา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  นี่อ่ะ นอนได้
โอ้ ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ต้องแบบนี้
<laughs> นอน อ่ะ
มามันต้องฉีกซอง
โอ้ย ฉีกซองนี่ ทำอย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอะไรวะ
อ่าสำหรับใครที่เล่นกิจกรรมนะครับผมใน Twitter เนี่ย ก็อย่าลืมไปดูผลกันได้นะครับที่ Twitter Idea Matter นะครับ
ใช่เลยครับผม
แล้วก็สำหรับใครที่อดกิจกรรมไปแล้วเนี่ยยังไงที่วสันต์ก็ยังมีโปรดีๆอยู่นะครับลดจากหกสิบเก้าบาทเหลือสี่สิบเก้าบาท
โอ้โห very good
ถึง สามสิบกันยายนนี้เท่านั้นนะครับผม เยี่ยม
very good
คราวนั้นนอนได้แล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเอา
ไม่นอนนอน